เราจะมาทำความสะอาดกระเป๋ากันนะคะ คลิปลิงก์นะคะ เป็นกระเป๋าผ้านะคะ ลูกค้า สกปรกจากการใช้งานนะคะ เห็นไหมคะ สีไม่แจ่มแล้วก็เป็นคราบเลอะคราบสกปรกเต็มเลยนะคะ ด้านใน เราจะใช้นะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ฉีดอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ฉีดให้ทั่วทั้งใบเลย ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำความสะอาดได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเราจะมาให้ดูกันอีกรอบนะคะ ว่าสีจะแจ่มขึ้นไหมคราบสกปรกต่างๆ จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ฉีดทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปทำความสะอาดได้ตามปกติเลย สะอาดขึ้นเลยนะคะ คราบสกปรกจากการใช้งานก็หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ข้างในก็สะอาดนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ